สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมแบบถูกๆกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมก็เลยแนะนำร้าน Easycard นะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีแน่นอนนะครับผมก็จะมีแพ็คตามที่ผมขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับสแกนบาร์โค้ดนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย หรืออาจจะไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดได้นะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอนและมีทุกแพ็คในเกมนี้นะครับผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราก็มีคำถามจากทางบ้านมาเยอะพอสมควร ซึ่งตอนเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยก็มีคำถามแบบนี้มาเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมไม่คิดว่าพอมา Server Global จะมีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันแปลง่ายนะครับแต่ความจริงแล้วทางเกมมันก็แปลมั่วๆอยู่ดี <laughs> โอเคเราจะมาพูดถึงนะครับการแชร์เลเวลตัวละครนะครับการปลดดาวการปลด skill นะครับผมรวมถึงอัพ limit level ได้ด้วยนะครับผมพอขึ้นดาวรุ้งนะครับโอเคเราจะพูดถึงทั้งหมดเลยนะครับเป็นไกด์สำหรับคนเล่นมือใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่เพิ่งโหลด Server Global มาเล่นหรือเซิร์ฟจีนมาเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมมาเริ่มกันเลยละกันนะครับซึ่งทางเกมเนี่ยมันก็ได้ตัวละครมาคือ 5 ดาวเหลืองนะครับผมเนี่ยคือได้มาแบบฟรีๆเลยเริ่มมาเกมมานะครับและวิธีการที่เราจะอัพขึ้น limit นะครับผมก็ต้องมีตัวละครนั้นๆก่อนนะครับผม 1 ตัวละครและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพอเรามีตัวละครนี้ปั๊บนะครับเราก็ต้องใช้วัตถุดิบด้วย ซึ่งวัตถุดิบนั้นนะครับผมก็คือตัวมันเองนะครับรวมถึงตัวละครสายเดียวกับมัน อย่างเช่นถ้าเราจะอัพอสูรนะครับผมวัตถุดิบก็ต้องเป็นอสูรด้วย และถ้าเราจะอัพตัวธาตุไฟนะครับผมตัวละครที่เราอัพนะครับต้องเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราอัพให้ดูเลยเห็นไหมก็ต้องใช้ธาตุไฟเหมือนกันนะครับผมอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าเล่นแรกๆเนี่ยมันอัพได้อยู่แล้วนะทุกคนนะมันไม่มีเงื่อนไขอะไร แต่พอเพื่อนๆนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งเพื่อนๆจะถามว่าเอ้าพี่มันอัพเลเวลยังไงเนี่ยมันอัพไปต่อไม่ได้แล้ว ซึ่งก็จะมีคำถามมานะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยเงื่อนไขสำหรับการที่อัพ limit ดาวนะครับผมมันมีอะไรบ้างละกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกเลยละกันนะครับเงื่อนไขในการอัพ4ดาวแดงนะครับนะผมขึ้นรูปให้ดูตลอดนะครับเดี๋ยวดูรูปไปเลยละกันจะได้เข้าใจเนาะเงื่อนไขในการอัพ4ดาวแดงทำยังไงครับก็ง่ายๆนะผมในทีมของเรานะครับทั้งหมดเนี่ยในทีมของเราเนี่ยทั้งเกมเนี่ยไม่ใช่แค่ในทีมของเราอย่างเดียวต้องบอกว่าทั้งคลังเนี่ยต้องมี 6 ดาวนะครับผม5ตัวละครด้วยกัน ซึ่ง 6 ดาวคือ 1 ดาวแดงนั่นแหละนะครับต้องมีก่อนถึงจะสามารถอัพตัวละครขึ้น4ดาวแดงได้ ซึ่งมันคงไม่แปลกนะครับทำไมถึงทางเกมต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ เพราะไม่งั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะปั้นตัวละครตัวเดียวแบบโดดๆไปเลยก็ได้และอีก 4 ตัวอาจไม่ได้ปั้นเลยก็ได้นะครับผมเลยทางเกมเนี่ยพยายามจะทำให้เท่าเทียมกันหมดก่อนละกันถึงจะอัพตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นแทรกเข้าไปได้อะไรประมาณนั้นละกันนะครับผมและต่อไปครับผมมันก็จะมีเงื่อนไขอีกนะครับพอเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งก็คือ จะอัพขึ้น 2 ดาวรุ้งยังไงครับผม ก็ต้องให้ตัวละครของเรานะครับในทีมของเราทั้งหมดเนี่ยมีนะครับผม 9 ดาว 5 ตัวละครด้วยกัน ซึ่ง 9 ดาวคือดาวอะไรบ้างก็คือ4ดาวแดงนั่นแหละนะครับเข้าใจไม่ยากก็คือ4ดาวแดงแบบนี้นะครับ5ตัวละครขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถอัพขึ้นดาวฟ้าได้นะผมเนี่ย2ดาวฟ้านะครับก็ประมาณนี้เงื่อนไขตรงนี้ และต่อไปนะครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็จะมีอีกเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะอัพขึ้น 4 ดาวฟ้าเนี่ยต้องทำยังไง ต้องทำให้ทีมของเรานะครับมี 12 ดาว 5 ตัวละครด้วยกัน ซึ่ง 12 ดาวก็คือ 2 ดาวฟ้านั่นแหละนะครับเข้าใจไม่ยากนะครับผมสับเงื่อนไขตรงนี้นะฮะก็จะคล้ายๆเหมือนกันหมดแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้น และไอ้ข้อ 4 ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับผมมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันนานมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขที่ 4 คืออะไร การขึ้น 2 ดาวรุ้งนะครับผมเงื่อนไขของมันก็คือต้องให้ทีมของเรานะครับมี 4 ดาวฟ้า 5 ตัวละครด้วยกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เข้าใจไม่ยากนะครับผมโอเค นี่ก็เป็นเงื่อนไขทั้งหมดนะครับผมสำหรับผมนะฮะซึ่งถ้าจะอัพขึ้นไป 3 ดาวรุ้ง4 ดาวรุ้งเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรไหมส่วนตัวผมยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวที่เยอะที่สุดก็คือ 2 ดาวรุ้งนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผมเราก็มาพูดถึงระบบแชร์เลเวลบ้างละกันนะครับซึ่งระบบแชร์เลเวลเนี่ยก็ทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมตัวละครของเราไม่จำเป็นต้องมีดาวอะไรมากมายนะครับเลเวลก็จะเท่ากับตัวละครหลักเราแล้วนั่นเองนะครับผมเห็นปะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งไอเลเวลตัวละครที่เราแชร์มาเนี่ยไอเป็นตัวละครที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะอ้างอิงกับตัวละครที่ 5 ตัวละครหลักที่เลเวลมากที่สุดนะครับอย่างเช่นนะครับผมเราเลเวล 282 ทุกตัวก็จะเลเวล 282 ครับแต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งใน 5 ตัวเนี้ยเลเวล1นะครับผมทุกตัวในตรงนี้นะครับผมก็จะเลเวล1หมดเลยนะครับคือไม่ใช่แค่ในทีมสูงสุดอย่างเดียวนะครับต้องให้ทั้งทีมนะผมเลเวลเท่ากันหมดนะครับถึงไอ้ตรงขวาตรงนี้จะเท่าเทียมกันหมดโอเคนะครับเข้าใจไม่ยากเนาะถ้าตัวใดตัวหนึ่งเลเวล1ไอ้ตรงนี้ก็จะเลเวล1ไปด้วยโอเคและพอเราขึ้นมาถึง 1 ดาวรุ้งสักพักหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีฟังก์ชันใหม่ก็คือการปลด limit นะครับผมสำหรับตรงนี้เลย ซึ่งก็ใช้หินเยอะพอสมควรนะผมหินอัปเกรดนะครับและรวมถึงนะครับผมก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงด้วย ซึ่งตอนนี้ผมอัพ limit ได้ถึงเลเวล12นะครับผมซึ่งมันสามารถอัพต่อได้นะเห็นปะเราสามารถกดดูได้เลยนะครับว่าเงื่อนไขคืออะไร แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับผมต้องมี 16 ดาวด้วย แล้วก็ต้องมี 19 ด้วย 19 ด้วย 19 ดาวด้วยนะครับผมในทีมของเรานะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมก็เข้าใจไม่ยากนะครับผมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเงื่อนไขในการเรื่องดาวแล้วก็เรื่องเลเวลอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆละกันนะผมพาทุกคนมาเคลียร์ละกันสำหรับการที่มีเงื่อนไขในการอัพ skill ไม่ได้หรืออะไรตรงนี้นะครับและรวมถึงอย่างสุดท้ายเลยละกันที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับการที่เรานะครับผมจะเอาตัวละครขึ้น 1 ดาวรุ้งได้เนี่ยทำยังไงครับผมซึ่งส่วนตัวนะครับเพื่อนๆจะอัพ1ดาวรุ้งได้นะครับผมมันก็จะเพิ่มฟังก์ชันได้เยอะมากๆคืออะไร คือตรงฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยจะขึ้น 1 ดาวรุ้งจะมีฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เราเก่งได้มากขึ้น เลยส่วนตัว standard นะครับผมต้องเป็น 1 ดาวรุ้งนะครับผมถึงจะเก่ง เลยผมอ้างอิงจากตรงนี้เลยละกันนะครับว่า 1 ดาวรุ้งใช้กี่ตัวนะครับเริ่มที่ตัวมันนะครับผมเป็นวัตถุดิบหลักเลยคืออย่างเช่นซานิมิ1ตัวแล้วคือตัวหลักเลย และรวมถึงนะครับวัตถุดิบไอซานิมิตัวย่อยๆแบบนี้นะครับใช้กี่ตัว ก็ใช้อีก 7 ตัวครับผม เท่ากับว่าต้องสุ่มซานิมิหรือว่ามีซานิมิซ้ำนะครับผม 8 ตัวละครด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมถึงจะสามารถขึ้น 1 ดาวรุ้งได้นะครับอะไรประมาณนั้นเข้าใจไม่ยากนะผมสำหรับระบบตรงนี้นะครับและการจะขึ้น 2 ดาวรุ้งนะครับผมก็ต้องมีซานิมินะครับผม 4 ดาวแดงนะผมก็เข้าใจไม่ยากก็แค่เอาซานิมิตัวนั้นนะครับผมมาอัพไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ standard อ่ะก็ 1 ดาวรุ้งก็จะหรูแล้วนะครับผมมันก็จะเพิ่ม status อะไรต่างๆได้เยอะมากๆ แล้วทำให้ทีมของเราได้ง่ายขึ้นมากๆนะกันนะครับผมโอเคนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะมาชี้แจงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ถามนะครับว่า ตัวละครเนี่ยเราอยากขึ้น1ดาวรุ้งเนี่ยต้องใช้กี่ตัวละครในการสุ่มนะครับก็ทั้งหมด8ตัวละครรวมตัวละครหลักด้วยนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างแล้วอะไรประมาณนั้นซึ่งต้องย้ำก่อนนะครับว่าไม่รวมวัตถุดิบย่อยอย่างเช่นนะครับผมเนี่ยวัตถุดิบย่อยตรงนี้นะครับเราไม่ได้รวมเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับบอกเลยว่าใช้เยอะมากๆนะครับผมแต่เล่นไปเรื่อยนะครับผมเกมมันแจกตั๋วสุ่มเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวและรวมถึงนะครับในอนาคตนะครับในเซิร์ฟ Global เนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีฟังก์ชันนี้นะครับผมก็คือการอัปเกรดแบบด่วนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีทั้ง4ดาวแดงรวมถึง2ดาวรุ้งนะครับผมเป็นการที่เราสามารถอัปเกรดแบบรวดเดียวเลยไม่ต้องมานั่งกดให้เมื่อยมือนะครับผมเนี่ยเห็นปะเราสามารถใส่วัตถุดิบได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็กดอัพไปให้หมดเลยนะครับผมทำให้เสร็จในรอบเดียวไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรมากมายมาเซตของอะไรพวกนี้นะครับผมทำให้เรากดแค่คลิกเดียวก็ถึงเลเวล2ดาวฟ้าแล้วนั่นเองนะครับผมและคำถามต่อไปเลยละกันนะครับผมว่าเราสามารถขึ้นตัวละคร1ดาวรุ้งได้เนี่ยเราจะขึ้นใครก่อนดีสมมติถ้าเรามีวัตถุดิบแบบจำกัดนะครับส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับก็แนะนำว่าให้เป็นตัวละครที่แบกเราก่อนละกันนะครับอย่างเช่นพวกสาย damage ก่อนตัวหนึ่งก่อนเป็นหลักเลยแนะนำว่าปั้นไปก่อนให้แบบหลักๆไปเลยเช่นผมปั้นกิยูเนี่ยผมก็จะปั้นกิยูขึ้นมาก่อนนะครับรวมถึงเนี่ยอาจจะเบี่ยงเบนมาทางแท้งแบบผมก็ได้คือแบบช่วงหนึ่งอ่ะผมอาจปั้นกิยูมาแบบสุดๆแล้วแบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าตัวละคร damage เราพอแล้วนะครับผมเราต้องการเพิ่มความถึกเข้าไปผมก็เลยแนะนำว่าตัวละครที่2นะครับก็เป็นแท้งก็ดีเหมือนกันนะครับตัวแรกเป็น damage เราก่อนตัวที่2ก็เป็นแท้งเรานะครับผมตัวที่3ขออนุญาตเป็น support ละกันนะครับไอตัวละคร damage อีก2ตัวก็ไม่ต้องรีบทำมันมากละกันนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นตัววารีเยอะเหมือนผมเนี่ยเห็นปะมีวารี4ตัวเลยนะผมก็แนะนำว่าเป็นตัวละคร damage ก่อนที่แบบแบกทีมได้ก่อนนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับถ้ามีทรัพยากรแบบจำกัดจริงๆซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทั้งการอัพ1ดาวรุ้งนะครับและเงื่อนไขในการอัพดาวต่างๆละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้แหละนะครับผมสั้นๆง่ายๆเลยและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.